ไอ้นอนที่พระองค์ ประสูติจากพระครรภ์ของพระมารดาไม่กี่วัน พระบิดาทำพิธีแรกนาขวัญ พระที่เลี้ยงนางนมผูกพระอู่ให้บรรทมอยู่ใต้ต้นหว้า ในขณะที่ชาวบ้านเขาพากันสนุกเพลิดเพลินเกี่ยวกับการ กับพิธีการแรกนาขวัญ เขาทั้งหลายก็ทอดทิ้งให้พระองค์ทรงบรรทมอยู่ใต้ร่มหว้าในพระอู่ใต้ร่มหว้าแต่พระองค์เดียว แล้วในขณะนั้นแหละ เพราะ วิสัยของพระสัพพัญญูทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเอง สมาธิพระองค์เคยปฏิบัติมาแล้วตั้งแต่ชาติปางก่อน ทารกตัวเล็กๆนอนอยู่ในอู่ สามารถภาวนาเป็น พระองค์กำหนดพระสติรู้ลมหายใจเข้าหายใจออก ในว่าได้บรรลุปฐมฌาน ผู้ภาวนาได้บรรลุปฐมฌานนี่มันเป็นอย่างไร จิตสงบนิ่ง รู้อยู่กับลมหายใจ การที่จิตสงบนิ่งรู้อยู่ที่ลมหายใจไม่ทอดทิ้งลมหายใจลมหายใจไม่ได้ปละจากจิตจิตไม่ได้ ได้ไม่ได้ปละจากลมหายใจ อารมณ์กับจิตกลมกลืนกันสัมพันธ์เป็นหนึ่งเดียวกัน ไม่แยกจากกัน อันนี้เรียกว่าวิตก พระสติสัมปชัญญะที่ประคับประคองจิตให้รู้อยู่ที่ลมหายใจเรียกว่าวิจาร เมื่อสมาธิมีวิตกวิจารสมาธิมีอารมณ์เป็นสิ่งรู้สติมีมี สติมีสิ่งระลึก ย่อมสามารถที่จะทำให้จิตมีพลังงานเพิ่มขึ้น คือความมั่นคงได้แก่สมาธิ สติสัมปชัญญะแน่วแน่ เมื่อเป็นเช่นนั้นก็มีปีติมีความสุขมีความเป็นหนึ่งจิตรู้อยู่ที่ลมหายใจ นี่พอพระองค์มาทรงรำลึกถึงในตอนนี้ พระองค์ก็พบต้นอ้อทันที อ๋อมันอยู่ที่ตรงนี้เอง พระองค์ก็ตีความหมายว่าการปฏิบัติธรรมเพื่อจะให้บรรลุมรรคผลนิพพานกันจริงๆนี่ ต้องพยายามศึกษาให้รู้ธรรมชาติและกฎธรรมชาติ ธรรมชาติคือกายกับใจของเรา หรือกายกับจิตจิตกับกาย ธรรมชาติของกายย่อมหายใจ มีลมหายใจเท่านั้นเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง ถ้าหยุดหายใจเมื่อไรตาย ลมหายใจที่ว่าเป็นธรรมชาติก็เพราะว่าเราตั้งใจหายใจก็หายใจอยู่ไม่ตั้งใจก็หายใจอยู่นอนหลับแล้วก็ยังหายใจจึงชื่อว่าเป็นธรรมชาติของร่างกาย ส่วนจิตนี่ เราจะตั้งใจคิดก็คิดไม่ได้ตั้งใจคิดก็คิดแม้แต่นอนหลับแล้วก็ยังคิดคือต้องฝันไป อันนี้คือธรรมชาติซึ่งมีอยู่ในกายกับใจของเรา เมื่อเป็นเช่นนั้นในเมื่อพระองค์นึกหาคำใดที่จะมาท่องบริกรรมภาวนาหรือท่องมนต์ไม่มี มันจนใจจริงๆก็เลยทรงกำหนดพระสติรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกเฉยอยู่เท่านั้น ทีนี้เมื่อพระองค์มีพระสติกำหนดรู้ลมหายใจจิตของพระองค์ สงบละเอียดละเอียดละเอียดลงไปเรื่อย ในที่สุดวิ่งเข้าไปสงบสว่างอยู่ในท่ามกลางของร่างกาย ทำให้พระองค์มองเห็นอวัยวะภายในกายนี้ทั่วหมดในขณะจิตเดียว ซึ่งเรียกว่ารู้อาการสามสิบสอง พระสูตรที่เราที่ที่เราสวดทำวัดสวดมนต์กันอยู่ทุกวันนี้ อายังเมโคเมกาโยอุทังกาทัสลา ตาจะปริยันโตปุโรนานัปปการัสสาสุจิโน เกิดขึ้นก่อนการตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า พระพระองค์กำหนดรู้ลมหายใจจิตตามลมหายใจเข้ามาสงบนิ่งสว่างในท่ามกลางของร่างกาย แผ่รัศมีสว่างไสวมาครอบคลุมกายหมด ถ้ามองมองดูอย่างตาเราธรรมดานี่ก็เราจะตกใจนะว่าโอ้ไฟลุกใหม่พระ เพราะมันแสงสว่างมันออกมารอบกาย ถ้าเราเห็นอย่างธรรมดาเราจะตกใจโอ้ยไฟไหม้พระตายแล้ว ก็เดี๋ยวก็วิ่งหาน้ำไปดับ อันนั้นคือรัศมีของจิตของพระองค์ที่พุ่งออกมารอบกาย เมื่อจิตไปสงบนิ่งสว่างอยู่ในท่ามกลางของร่างกายจิตสงบละเอียดละเอียดละเอียดลงไปทีละน้อยละน้อย ถ้าในที่สุดร่างกายหายขาดไปปุ๊บ ยังเหลือแต่จิตดวงเดียวนิ่งสว่างไสวลอยเด่นอยู่ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าเด้ เห็นแต่เพียงว่าจิตเข้าไปอยู่ในฌานขั้นที่สี่เรียกว่าจตุตถฌาน พอไปถึงฌานขั้นที่สี่แทนที่จะไปอากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะ ตามคัมภีร์ของพวกพราหมณ์ พอขยับจะออกจากฌานที่สี่ จิตของพระองค์วกเข้าไปเข้านิโรธสมาบัติซึ่งเรียกว่าสัญญาเวทยิตานิโรธ สัญญาเวทิยตานิโรธนี่แหละเป็นฐานสร้างพลังงานเพื่อกระโดดขึ้นไปสู่ภูมิธรรมขั้นโลกุตระ ถ้าเข้านิโรธนี่มันเป็นอย่างไร จิตอยู่ในนิโรธสมาบัติมันเป็นจิตเล็กนิดเดียว แทบจะไม่รู้สึกตัวแต่มันก็ยังมีอยู่ ทีนี้ในเมื่อจิตของพระองค์มีพลังพร้อม แล้วก็เบ่งบานออกมาอีกทีหนึ่ง แผ่รัศมีครอบคลุมจักรวาลทั้งหมดไม่มีอะไรจะปิดบังดวงจิตของพระองค์ได้ ทำให้พระองค์ตรัสรู้เป็นโลกวิทู คือว่าในขณะจิตเดียวนั่นแหละจิตลอยเด่นสว่าง มองลงไปก็นู้นเห็นนรกอยู่โน่น อ้าวมามองสำรวจดูกลางๆเนี่ยโอ้ที่ที่แต่มนุษย์และสัตว์เดรัจฉาน มองขึ้นเหนือหัวไปโน่นเห็นแต่เทวดา เต็มไปหมดเลย อันนี้เรียกว่าตรัสรู้เป็นโลกวิทูผู้รู้แจ้งโลก คือรู้โลกนรกโลกภูตผีปีศาจโลกโลกเปรตโลกอสุรกาย แล้วก็มาโลกมนุษย์แล้วก็โลกเทวดาอินทร์พรหมทั้งหลาย เต็มไปหมดรู้ในขณะจิตเดียว และในขณะจิตเดียวนั่นแหละ พระองค์ก็สามารถรู้ในทีว่า สัตว์ทั้งหลายนี่มันมีประเภทต่างๆกัน สิ่งที่มีชีวิตในกายกับใจเนี่ย ถ้าพอมองลงมาไอ้หมอนี่ทำไมมันสองขาวะ เฮ้ยหมอนั่นทำไมมันสี่ขาวะมีหางด้วย เฮ้ยหมอนั่นทำไมมันไม่มีแข้งมีขามันเลื่อยไปตามพื้นดิน อันนี้มันเป็นไปเพราะอะไร จิตของพระองค์รู้อยู่ในทีว่ากฎของกรรม แล้วก็สามารถรู้ต่อไปอีกว่าทำไมสัตว์ทั้งหลายมันจึงทำกรรมต่างๆกันแล้วไปเกิดในภพภูมิต่างๆกัน เพราะอาศัยอวิชชาคือความรู้ไม่จริง ธรรมดาที่เรารู้ไม่จริงเนี่ยเราจะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างตามที่เราเข้าใจว่ามันถูกต้อง แต่สิ่งที่เราเข้าใจว่ามันถูกต้องนั่นแหละแต่มันผิด ศีลธรรมตามหลักของธรรมชาติ ในเมื่อทำลงไปแล้วมันก็ได้รับผลของกรรมรับผลของกรรมแล้วก็เกิดอีกเกิดอีกก็มาอาศัยกิเลสตัวเก่านั่นแหละ ทำกรรมแล้วทำกรรมอีก เวียนว่ายตายเกิดจนในวัฏสงสารไม่รู้จักจบจักสิ้น เรื่องปุเพนิวาสานุสติญาณจตูปาปาจญาณอาสวัคยญาณ พระองค์ตรัสรู้ในขณะจิตเดียวตั้งแต่ปฐมยาม แล้วก็ตรัสรู้ในขณะที่จิตอยู่ในสมถกรรมฐาน จิตอยู่ในสมถกรรมฐานนี่ท่านเคยเจอหรือยังท่านนักภาวนาทั้งหลาย จิตอยู่ในสมถกรรมฐานขั้นสูงสุดจิตมันไปอยู่ตรงที่ร่างกายตัวตนไม่มี ถ้าจิตของท่านผู้ใดเดินเข้าไปสู่ภูมิสมถกรรมฐานอย่างแท้จริง จะรู้ว่ามีแต่จิตของตัวเองดวงเดียวเท่านั้น สว่างไสวอยู่เหนือจักรวาล จะมีความรู้สึกคล้ายๆกับว่าในจักรวาลนี้มีแต่จิตเราดวงเดียวเท่านั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันหายหมด อันนี้เรียกว่าสมาธิขั้นสมถะอันสูงสุด เพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลาย ใครอย่าไปบังอาจกล่าวนะว่าสมาธิขั้นสมถะ ไม่เกิดภูมิความรู้ พระพุทธเจ้าตรัสรู้ในขณะที่จิตอยู่ในสมถกรรมฐานแท้ๆ แต่ความรู้ความเห็นในภูมิของสมถกรรมฐานนี่สักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าเห็น รู้เห็นเฉยๆแต่พูดไม่เป็น เหมือนคนใบ้ ทำไมจึงคิดหรือพูดไม่เป็น เพราะว่าในขณะนั้นร่างกายไม่มีมีแต่จิตอันเป็นนามธรรมอย่างเดียว จิตนี่มีแต่ตัวจิตอย่างเดียวสามารถรู้เห็นได้แต่คิดไม่เป็น เพราะไม่มีเครื่องมือ เครื่องมือที่จะช่วยให้เราเกิดความคิดนี่มันอยู่ที่ประสาทสมองนี่โยมทั้งหลาย ทีนี้เมื่อจิตของพระองค์ไปตรัสรู้เป็นโลกวิทูแล้ว เมื่อย้อนกลับมาสัมพันธ์กับร่างกายอีกครั้งหนึ่ง พอรู้สึกว่ามีกายเท่านั้น <coughs> จิตดวงนี้จึงได้ปฏิวัติตัวไปพิจารณาทบทวนสิ่งที่รู้เห็นซ้ำเติมอีกทีหนึ่ง เรียกว่าเจริญวิปัสสนา พระองค์พิจารณาเรื่องปุพเพนิวาสานุสติญาณเนี่ยคือการระลึกชาติผลหลังได้ คือระลึกได้ว่าชาติก่อนที่เราจะมาเกิดเป็นพระพุทธเจ้านี่เราเป็นพระเวสสันดร ก่อนจะมาเกิดเป็นพระเวสสันดรเป็น วิทูลบัณฑิตหรือเป็นมโหสถบัณฑิตตามลำดับที่พระองค์ได้เวียนว่ายตายเกิดมา อันนี้เรียกว่า ปุพเพนิวาสานุสติญาณญาณระลึกชาติผลหลังได้ พระองค์พิจารณาทบทวนแล้วมันจบลงในปฐมยาม ทีนี้พอพิจารณาเรื่องปุเพนิวาสานุสติญาณจบลงในปฐมยามก็มาพิจารณาเรื่อง การจุติและเกิดของสัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามกฎของกรรม จบลงในมัชฌิมยาม ไอ้คำภาษิตที่ว่ากัมมังสเตวิภัชติกรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้มีประเภทต่างๆกัน เกิดขึ้นตั้งแต่ในสมัยนั้น เมื่อพระองค์พิจารณาเรื่องนี้จบลงไปแล้วก็มาพิจารณากิเลสอันเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้สัตว์ทั้งหลายต้องทำกรรม คืออวิชชาความรู้ไม่จริง ทีนี้พระเจ้าผู้สร้างมนุษย์นี่คืออวิชชาความรู้ไม่จริง กิเลสตัวนี้แหละเป็นผู้สร้างมนุษย์กิเลสตัวนี้แหละเป็นผู้สร้างสัตว์ กิเลสตัวนี้แหละเป็นผู้สร้างภูตผีปีศาจเปรตอสุรกาย เพราะอาศัยความรู้ไม่จริงมันจึงทำกลับไปตามที่ตนชอบใจ เมื่อทำไปตามที่ตนชอบใจแล้วมันก็ได้รับผลของกรรมได้รับผลกรรมแล้วก็บังเกิด บังเกิดในภพภูมิต่างๆกัน เพราะฉะนั้นพระองค์จึงมีคำเทศว่ากัมมังสเตวิภัชติกรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้มีประเภทต่างๆกัน อันนี้พระองค์พิจารณาจบลงในปัจฉิมยาม ในเมื่อพิจารณาจบลงไปแล้ว <coughs> จิตยอมรับสภาพความจริง อรหัตมรรคญาณจึงบังเกิดขึ้น แล้วก็ตัดกิเลสอาสวะขาดสะบั้นไปในปัจในปัจฉิมยามคือจวนใกล้รุ่ง จึงได้พระนามว่าอรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ที่เราเอามาคำมาเป็นคำไหว้พระอยู่ทุกวันนี้ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา อันมันเกิดขึ้นตอนที่พระพุทธองค์ตรัสรู้ ทีนี้การตรัสรู้ของพระองค์เนี่ยการตรัสรู้นี่ยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์ยังไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าเพราะกิเลสยังไม่หมด พระองค์ตรัสรู้ตั้งแต่หัวค่ำแต่มาเป็นอรหันต์ ในเมื่อจวนสว่าง ญาติโยมทั้งหลาย ความแตกต่างของศาสนา อยู่ที่กฎหรือระเบียบ ที่ศาสดาแต่ละองค์บัญญัติขึ้นตามที่ตนเห็นว่าถูกต้อง แต่การตรัสรู้ของแต่ละศาสดานี่ต่างกัน บางศาสดานอนหลับ หรือเกิดเหตุบังเอิญ แล้วมีคนหลงเชื่อ วิ่งไล่ตามหลังขอเป็นบริวาร เมื่อมีบริวารมากก็ตั้งเป็นศาสนา ทีนี้ภายหลังก็อาศัยความคิดอ่านของตัวเองหรือสังคมที่เขาชอบใจ สิ่งใดที่สังคมเขาชอบใจก็บัญญัติเป็น เป็นระเบียบหรือเป็นกฎเกณฑ์ขึ้นมา คล้ายๆกับว่านอนหลับ ฝันไปตื่นขึ้นแล้วก็มาเผยแพร่ศาสนา แต่ศาสนาของพระพุทธเจ้าของเราเนี่ย มันเกิดจากเรี่ยวแรงของวีรบุรุษที่ยอดเยี่ยมในโลก ท่านทั้งหลายที่เคยได้ศึกษาเรื่องพุทธประวัติ มาแล้วย่อมทราบดีว่าพระองค์เนี่ย สร้างบารมีมาเพื่อแสวงหาโมกขธรรมหรือเพื่อการตรัสรู้เพื่อ นำธรรมะสอนมาสอนพวกเราทั้งหลายนี่มันลำบากยากเย็นเพียงแค่ไหน เพราะฉะนั้น สิ่งที่พระองค์นำมาสอนเรานี่ที่ว่าฆ่าสัตว์เป็นบาป พระองค์เคยฆ่าสัตว์แล้วไปตกนรกมาแล้ว อาศัยที่พระองค์รู้ชาติในอดีต พระองค์ไปเกิดเป็นโน่นเป็นนี่เพราะกรรมอะไรพระองค์ก็รู้มาแล้ว จึงเรียกว่าได้ลองของมาทุกอย่างแล้ว แล้วก็เอาความจริงที่พระองค์ได้รู้นั่นแหละมาสอนพวกเรา ดังนั้นธรรมะคำสั่งสอนเนี่ย แบ่งออกเป็นสองประเภท ประเภทหนึ่งธรรมะเป็นสิ่งรู้ของจิตสิ่งระลึกของสติของพระพุทธเจ้า ได้แก่กายกับใจมนุษย์ สถานการณ์และสิ่งแวดล้อม ดินฟ้าอากาศ ตั้งแต่มวลสารที่เล็กที่สุดตั้งแต่อนุปรมาณู ตลอดทั้งสิ่งที่เกาะกลุ่มกันเป็นก้อนใหญ่โต นี่คือธรรมชาติ ได้แก่ดินฟ้าอากาศต้นไม้ภูเขารถเกินและสัตว์ทั้งหลายที่มีอยู่ในจักรวาลนี้ อันนี้เป็นธรรมชาติ ธรรมชาติอันนี้เป็นอารมณ์จิตของผู้ปฏิบัติธรรม เพราะฉะนั้นที่ว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้เนี่ยคือรู้ความจริงของสิ่งเหล่านี้ ว่าสิ่งเหล่านี้มันมีอยู่ในจักรวาลนี้ แล้วก็รู้กฎธรรมชาติของสิ่งที่มีอยู่ในจักรวาลนี้ กฎความจริงของทุกสิ่งที่มีอยู่ในจักรวาลนี่คืออะไร คืออนิจจตาความไม่เที่ยง อนัตตาทุกขตาความเป็นทุกข์อนัตตาความไม่เป็นตัวของตัวเอง ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงยักย้ายอยู่เสมอ เกิดขึ้นทรงอยู่สลายตัวเกิดขึ้นทรงอยู่สลายตัว สภาวะธรรมทั้งหลายเขาเป็นไปตามกฎธรรมชาติของเขาแล้วทำไม เราเป็นมนุษย์จึงจะต้องไปเดือดร้อน ที่ไปเดือดร้อนก็ไม่ใช่อะไรหรอกญาติโยม มนุษย์เรานี่มัน มันทะนงตัว ทะนงตัวว่าตัวเป็นผู้มีใจสูง ในเมื่อทะนงตัวว่าเป็นผู้มีใจสูงแล้วมันก็ ก็สำคัญว่าตัวมีผู้เป็นผู้มีอำนาจบาดใจ แล้วก็ใช้ เจตของตนเองได้ไปเกี่ยวข้องจะไปบังคับสิ่งที่มันไม่เป็นไปได้ตามความต้องการ เช่นทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมีมันก็มีมันจะเป็นก็เป็นเวลามันตั้งขึ้นแล้วมันทรงอยู่แล้วมันก็สลายตัว ในเมื่อเราเกิดไม่ชอบขึ้นมาแล้วก็จะไปบังคับมันให้มันเป็นไปตามใจของเรา ทีนี้เราบังอาจไปบังคับสิ่งที่ไม่เป็นไปตามใจของเราได้เนี่ย พอมันขัดใจเราพับเราก็เกิดโทมนัสน้อยใจ เกิดเสียใจแล้วก็เกิดทุกข์ นี่สาเหตุมันเป็นอย่างนี้ ทีนี้ทุกข์ตัวที่มันเป็นไปตามกฎธรรมชาตินั้น เรียกว่าทุกข์ในพระไตรลักษณ์ แต่ทุกข์ที่มนุษย์อวดดีเอาอำนาจของตนเองไปขัดสิ่งที่มันจะเป็นไปไม่ได้แล้วตัวเองก็เป็นทุกข์ ทุกข์ตัวนี้คือทุกข์ใจ ทุกข์ใจนี่เรียกว่าทุกข์อริยสัจ อย่าไปเข้าใจกันสับสนนะ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นทรงอยู่สลายตัวเกิดขึ้นทรงอยู่สลายตัวนี่กิริยาแห่งความทุกข์ สิ่งนี้แหละมันเป็นทุกข์ ของกฎธรรมชาติ และมนุษย์ทั้งหลายจะไปห้ามสิ่งนี้แหละ จะไม่ให้มันเป็นไปในทางที่ตัวไม่ชอบ จะให้มันเป็นไปในทางที่ตัวชอบ แต่เสร็จแล้วมันหาได้แยแสต่ออำนาจของเราไม่ ในเมื่อเราอยากไปแย่มันเข้ามันขัดใจเราเราก็เกิดโทมนัสน้อยใจเราก็เกิดทุกข์ อ้าวลูกเต้าลูกหลานเกิดมากำลังน่ารักน่าใคร่ โยโย่มันก็ล้มหายตายจากไป ทีนี้พอเราไปยึดว่าเป็นลูกเราหลานเราเราก็เสียใจ ในเมื่อเสียใจแล้วเราก็เกิดทุกข์ แต่หนูน้อยนั้นมันไปจังไงมันก็ไปตามกฎของกรรมละสิ มันมาทวงหนี้เรานิดหน่อย พอมันได้หนี้มันแล้วมันก็หนีไป พ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย ใครเป็นพ่อเป็นแม่ใครๆก็อยากได้ลูกได้เต้า ลูกเต้าที่มาเกิดกับเรานี่แหละคือลูกหนี้คือเจ้าหนี้เราละ เราสร้างกรรมสร้างเวรต่อเนื่องกันมา เช่นอย่าง ลูกหลานบางคนนี่มาเกิดแล้วมาเก็บกระเสาะกระแสออดออดแอดแอดเลี้ยงยากเสียแต่เงินแต่ทองนั่นแหละเจ้าหนี้รายใหญ่ของเรา มันไม่อย่างนี้เด้อ เคยได้ยินจำคำเทศหลวงตาเพ่งได้หรือเปล่า หลวงตาเพ่งเทศว่ามีเด็กน้อยคนหนึ่งมันมาเกิดกับพ่อกับแม่มัน พอมันอายุห้าขวบมันเห็นชาวบ้านเขาเป่าแคนมันก็อยากเป่ามันขอเงินพ่อมันบาทหนึ่งพ่อมันไม่ให้ พ่อมันบอกว่าเจ้ายังไม่ใหญ่ไม่โตอย่าเพิ่งเป่าเลย โยมาภายหลังอายุมันได้สิบห้าปีมันขออีกทีหนึ่ง พ่อมันก็บอกว่ายังไม่ใหญ่เต็มที่อย่าเพิ่งเป่ามันเกิดตรอมใจตาย พอตายแล้วมันก็ไปเกิดไปอยู่กับพ่อกับแม่มันอยู่ในเมืองผี แล้วไปบอกเล่าให้แม่มันฟังว่าอีตาเนี่ย หมอเนี่ยมัน มันใจโหดเหี้ยมมันเป็นหนี้เราบาทเดียวเราไปทวงมันไม่ให้เลยเจอมันที่ไหนจะฆ่ามันทิ้ง พอจะแล้วภายหลังมานี่เจ้าพ่อนี่ก็โอดครวญคิดถึงลูกถึงเต้าโศกเศร้าเสียใจ โยมาวันหนึ่งตาผ้าขาวคนหนึ่งไม่ทราบว่ามาจากไหนมาถามว่าเจ้าอยากเห็นลูกเจ้าเหรอ อยากเห็นเอาถ้าอย่างนั้นหลับตาซะข้าจะพาไป พอหลับตาพับก็ไปถึงเมืองผี พอไปก็ไปเจอแม่มันแต่หนูน้อยน่ะมันหนีออกไปธุระข้างนอก พอไปถามหาไอ้เจ้าลูกชายที่มาเกิดกับเราเนี่ย แม่มันก็บอกว่าโอ๊ยไอ้นี่มันใจโหดเหี้ยมนะ มันว่าเจ้าเป็นหนี้มันบาทเดียวมันไปทวงเจ้าไม่ให้มัน มันเจอเจ้าที่ไหนมันจะฆ่าเจ้าได้ เดี๋ยวมันก็จะกลับมาแล้วมันไปธุระข้างนอกเจ้าไปอยู่ในสุ่มขังไก่ไป เขาก็เอาสุ่มขังไก่ไปครอบเอาไว้สักพักหนึ่งไอ้หนูน้อยมันก็มา แม่มันก็บอกว่าพ่อเจ้าในเมืองมนุษย์มาเยี่ยม เออไหนล่ะมันอยู่ไหนล่ะจะฆ่ามันทิ้งไอ้นี่มันใจโหดเหี้ยมเป็นหนี้เราแล้วไปทวงมันไม่ให้เลย โอ้พ่อก็ได้ยินกับหู พอกลับมาแล้วโอ้เพราะมันเป็นอย่างนี้เนาะ สักพักหนึ่งก็หนีไป อีตาผ้าขาวก็มา อ่าไปกลับบ้านเราเถอะหลับตาพักเดียวก็ถึงบ้าน อันนี้การเทศหลวงตาเพ่งเทศให้ฟังจำมาเล่าให้ฟัง เพราะฉะนั้นลูกเต้าทั้งหลายที่มาเกิดกับเราเนี่ยคือเจ้าหนี้รายใหญ่ของเราละ เพราะฉะนั้นใครๆก็ตาม ในเมื่อเขามาเกิดกับเราแล้ว ดีมันก็คือของเรา ไม่ดีมันก็คือของเราประคับประคองมันไป ใครมีครอบครัวไปด่าภรรยาว่าไม่ดีตัวเองนั่นแหละไม่ดีอยากเอาคนไม่ดีมาเป็นเมีย ภรรยาคนใดด่าสามีว่าไม่ดีตัวเองนั่นแหละไม่ดี อยากจะเอาคนไม่ดี มาเป็น สามีตัวเอง เพราะฉะนั้นในเมื่อเรามาร่วมสุขร่วมทุกข์กันแล้วเราก็ต้องประคับประคองกันดีก็ของเราชั่วก็ของเรา ไม่ใช่ว่าจะเก็บเอาแต่สิ่งดีโดยไม่ประคับประคองกัน ทำอะไรผิดพลาดนิดหน่อยก็ไล่หนีตีส่งนี้มันไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าที่สำคัญที่สุด ซึ่งเป็นหลักที่เราควรจะยึดถือ พระพุทธเจ้าสอนให้เราสร้างความรักความเมตตาปราณีต่อกัน มีอะไรเป็นหลักฐาน มีศีลห้าข้อ พระองค์จะสั่งว่าอย่าฆ่ากันนะอย่าเบียดเบียนกันอย่าข่มเหงกันอย่ารังแกกันอย่าอิจฉาตาร้อนกัน ให้ทุกคนนึกเสมอว่าขอเพื่อนมนุษย์เราจงมีความสุขกายสุขใจอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกัน จงมีสุขรักษาตนให้พ้นภัยทั้งปวงเถิด อันนี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า ทีนี้เราจะเอาดีกับพระพุทธเจ้าจะเอาไงเราก็ต้องเอาอย่างนี้สิพระพุทธเจ้าฆ่าไม่เป็นเราอย่าไปฆ่า พระพุทธเจ้าลักขโมยฉ้อโกงไม่เป็นเราอย่าไปทำ พระพุทธเจ้าไม่ไปขโมยลูกขโมยเมียใครขโมยไม่เป็นเราก็อย่าไปทำสิ พระพุทธเจ้าโกหกหลอกลวงใครไม่เป็นเราอย่าไปโกหกหลอกลวง พระพุทธเจ้าไม่อิจฉาตาร้อนใคร เราก็เอาอย่างท่านสิถ้าเราจะเอาดีกับท่าน ในเมื่อเราเป็นลูกศิษย์ของครูที่ไม่เชื่อฟังครูเราจะเอาดีได้อย่างไร อันนี้ขอฝากญาติโยมทั้งหลายไปคิดดู โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในสมัยปัจจุบันนี้วิกฤตการของพระศาสนานี่มีอันเปลี่ยนแปลงไปทุกระยะ เพราะฉะนั้นจุดยืนของชาวพุทธ อยู่ที่พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ทางปฏิบัติบทสวดมนต์อิติปิโสสวากขาโตสุปฏิปันโน เจริญพรหมวิหารแผ่เมตตาภาวนาพุทโธให้พุทโธเข้าถึงจิต อันนี้เป็นจุดยืนของชาวพุทธ ใครจะว่าอย่างไรเราเอาอันนี้ไว้ก่อน หากว่ามีใครเข้ามาว่าภาวนาพุทโธไม่ดีอย่างนั้นจึงดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ไม่ดีแล้วอย่าไปเชื่อคนภาวนาไม่เป็น ถ้าคนภาวนาเป็นแล้วจะเอาคำไหนมาบริกรรมภาวนาจิตเป็นสมาธิได้ทั้งนั้น หลวงพ่อได้ทดสอบมาแล้วที่วัดวะภูแก้ว นักเรียนฝ่ายหนึ่งเป็นชาวคริสต์ฝ่ายหนึ่งเป็นชาวพุทธ ชาวคริสต์ให้มันภาวนาเยซูชาวพุทธภาวนาพุทโธเด็กทั้งสองฝ่ายจิตสงบนิ่งสว่างรู้ตื่นเบิกบานเหมือนกัน คือจิตมันได้สมาธิ เพราะสมาธิมีหนึ่งเดียวเป็นสัจธรรม มันจะต่างกันแต่วิธีการกับคำบริกรรมภาวนาหรืออารมณ์จิตเท่านั้น เมื่อเราตั้งใจจริงทำจริง เอาชีวิตเข้าแลกก็ว่าได้ นั่นเราย่อมจะประสบผลสำเร็จ เอาละวันนี้ขอบรรยายธรรมะพอเป็นเครื่องประดิษฐ์ประดับสติปัญญาของท่านทั้งหลาย ก็เห็นว่าพอสมควรแก่กาลเวลา ในท้ายที่สุดนี้ เรามาบำเพ็ญกองการกุศลเพื่อบูชาพระคุณของพระบุรพาจารย์ ขอให้สำรวมจิตสำรวมใจประมวลมาซึ่งบุญกุศล ที่เราบำเพ็ญมาแล้วทั้งในอดีตและปัจจุบัน น้อมถวายเป็นเครื่องสักการะบูชาแด่ครูบาอาจารย์ ขอบารมีของครูบาอาจารย์จงคุ้มครองปกป้อง จิตใจของพวกเรา ให้ดำรงมั่นอยู่ด้วยความมีสติสัมปชัญญะ บรรลุถึงสภาวะที่รู้ตื่นเบิกบาน นิพพานปัจจโยโหตุ จงเป็นอุปนิสัยปัจจัยแก่พระนิพพาน ในปัจจุบันและอนาคตการเบื้องหน้าโน้น โดยนัยยะดังบรรยายมาเอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้